เจอกันอีกแล้วนะ
ตะควย
ชีวิตของแกฉันขอนะ
ไม่
เออคุณอานะคืองี้ซัมเมอร์กำลังงงๆนิดนึงอ่ะคือ น้องเวดอ่ะตอนแรกเขาอยู่อ่ะซัมเมอร์โทรไปแล้วเขาไม่รับสายอ่ะจานจุงก็ไม่รับสายอ่ะ
สองคนนั้นเวลาไปไหนก็ต้องบอกก่อนนะ
ถ้าเวดเป็นอะไรจริงๆลุงเชื่อว่าต้องเจอร่างอยู่แถวนั้นแหละ แต่นี่ไม่เจอ ไม่มีการเรียกเคสเบาใจไปได้เปลาะหนึ่งลูก
เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้ต้องให้ซัมเมอร์ไปหาตามที่ความทรงจำ
เคยไปด้วยกัน
ของน้องเวสกับซัมเมอร์หรือว่าเป็นความทรงจำของคุณหลวง
เคยเห็นถ่ายรูปคู่กันตรงที่ท่าเรือด้วยนี่ใช่ไหม
แต่มันน่าจะเป็นที่นี่ดิถ้าแบบที่นี่อ่ะมันก็ต้องเป็นที่นี่เว้ย
ตาอยู่ไหนอ่ะ
ที่อื่นแม่งไม่รู้แล้วอ่ะ
ตาอยู่ไหนอ่ะตา
เฮ้ยฮะ นี่ฮะฮะ
เอ้ย
ฮะ เอ๊ะ เอ้านี่เดี๋ยวนะเอ๊ะ
ลุงชาคิดโดนแทง
ฮะ ลุงชาคิด ไปกันใหญ่แล้ว
อ้าย
ลุงคุ้นหน้าคนเมื่อกี้ไหมน่ะ
ไม่เลย
หรอ
มันก็ตกใจมันก็ไม่
ไม่ได้ทันเห็นใช่ไหม
เออใช่เราโฟกัสที่ว่าเราจะไปไง
ผมว่า เขาสุ่มคุณซัมเมอร์
สุ่มเลยใช่ไหม
จากที่ผมคิดนะเพราะว่าตอนแรกน่ะ
ชาคิด
คุณซัมเมอร์จะมากับผม
ใกล้ๆใช่ไหม
สองคนใช่ไหม แต่ว่า ผมมาชวนลุงชาคิดไปเป็นเพื่อน คนหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นผมชวนคนอื่นไป ยังไงเขาก็จะแทงอยู่ดีหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ลุงชาคิดไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครใช่ไหมอ่ะ
ไม่มีฉันไม่มีปัญหาใคร
กับน้องเวสก็ยิ่งไม่เลยปะ
ไม่ก็ ปกติอ่ะ
แต่มันน่าแปลกตรงที่ เอารถมาจากโรงไม้แล้วขับมาที่นี่น่ะ
ใช่แล้วเอารถไปซุ่มในดงอ่ะนะ
อ๋อเขาแอบไปซุ่มในดงใช่ปะ
ใช่แล้วก็เหมือนดิ่งเข้ามาแทงเลยน่ะ
นั่นแสดงว่า มันมีความเป็นไปได้ไหมว่าคนคนนี้จะเกี่ยวข้องกับ น้องเวสหรือเปล่าอ่ะ
อะไรนะ นี่เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเล่ามาทีเดียวเลยมา มาเดี๋ยวจะเปิดหนังสือเทียบไปด้วย จำหน้าได้ไหมเห็นหน้าไหมท่านเห็นหน้าไหม
ไม่รู้
แต่เขาใส่หมวกแก๊ปสีขาว
ใช่แต่เขาใส่หมวกแน่ๆ
อันนี้แหละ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 
ลุงชายคิดโดนแทง
คือผมจะบอกว่าในหนังสือที่หนังสือตำรานะสมัยหนุ่มอ่ะเขาใส่หมวกแก๊ป
นี่ไง
จะมีสีขาวกับสีเลือดหมูนะ
เป็นไปได้อะตรงที่ว่า เขาเอารถ คันนั้นมาขับด้วยนะ
คือผมแค่อยากรู้ว่าตรงนั้นน่ะคนนั้นน่ะผมยาวไหมมีหนวดไหม
ยาวนิดหน่อยจานถ้า ผมเห็นนะถ้าผมจำไม่ผิดยาว
ถ้ายาวอ่ะ
หูมานิดหน่อย
อ่ะถ้างั้นผมคิดว่าชัวร์เพราะว่าแกไว้ทรงนั้นสมัยกัดมัน ผมว่าคิดว่าน่าจะใช่
น่าจะใช่แหละผมว่าน่าจะเป็นการเตือนละผมว่านะ
เขาอาจจะเตือนว่าแบบให้เลิกตามหาหรือเปล่า ถ้ายังตามหาต่อก็จะโดนแทง
ก็จะโดนอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาจจะแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นปืนหรือเปล่า
เอาไงต่อดี
สรุปว่า
ผมคิดว่าใช่ก็คือเขานั่นแหละคือเวดวิลสันแต่เป็นไวซิ่งอ่ะ
สรุปคร่าวๆได้ไหมทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นน่ะโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่มีใครรู้ได้เรื่องเนี้ย
โดนเจตจำนงแห่งไฟมา
เป็นไปได้นะ
ก็เลยกลายเป็นแบบนั้นน่ะ
เจตจำนงแห่งไฟเหรอ
ใช่เพราะว่าตาแฉบอกว่าใครที่โดนเจตจำนงแห่งไฟจะแบบเปลี่ยนไปแบบลักษณะเปลี่ยนไปอะไรเปลี่ยนไปอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปในทางไหนอะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำไงต่อจานคิดว่าเราควรปล่อยเขาไหมอ่ะ
ผม
มันที่แทง
เอาเป็นว่า คือตอนเนี้ยคือผมไม่รู้ว่าน้องเวสหรือใครหรืออะไรหรือเวสวิลสันหรือ พี่บ่าวเวส
วิเคราะห์กันอยู่
เอาเป็นว่าพรุ่งเนี้ย งานแต่งงานแสนดา
แต่เขาจะรู้เรื่องได้ยังไงในเมื่อ
ไม่รู้ไง
ข้อความในโทรศัพท์หรือเปล่าเพราะว่า
เขาโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้นะ
โทรศัพท์คือเขาไม่มีเลยใช่ไหม
คือเราได้แต่รอคอยอย่างมีความหวังอ่ะเข้าใจใช่ไหม
เพราะว่าคุณแสนดาเขาส่งมาเต็มเลย
เราขอแค่ว่า ไม่เขาหรือไม่ก็น้องเวสกลับมาสักคนหนึ่งไม่ว่าใครก็ตาม
คุณแสนดาอยู่ในวอลหรือเปล่านะ
คิว ไม่คุยกูด้วยว่ะยิงว่ะ
ใช่ป่ะ
ครับ
ไมเคิลเห็นไหม
อะไรเนี่ย
คนนั้นใช่ไหม
ใช่ไหม
มีใครเห็นไหม
ใช่ไหม
เห็นอะไรหรอ
นั่นไง พี่หลวงหรือเปล่า
ไหนอะ
นั่นไงข้างหลังอะเสื้อดำน่ะ
เสื้อดำอะรถ MC อะ
ตรงไหนอะ
นี่ไงข้างบนเนี่ย
เอาฐานะที่ดีอยู่บนกำแพงลูก
ไหนวะมองไม่เห็นวะ
เอาเรื่องของ
ข้างหลังคือใคร
ใช่เปล่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมใช่
อะไรมาเนียน
คนผู้หญิงผมฟ้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อแค่มาเดินดูแลน่ะว่าแบบว่า จะกินข้าวกินน้ำบอกได้นะคะ
อ๋อได้ครับผมพอดีผมหิวน้ำนะครับพอจะมีสักขวดไหมครับ
กระเป๋าอะไรน่ะ
498ครับ
เมฆใจเย็นเมฆ
ตบแม่งด้วยถังน้ำมัน
อ๋อขอบคุณครับ อ๋อข้ามไม่ต้องก็ได้ครับ
เอาเผื่อไว้น่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอถามได้ไหมน่ะ
ผมเดินตรงไม่ได้แล้ว
ถามอะไรเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อผมเดินตรงไม่ได้แล้ว
ชื่อเวสครับ
ตูไม่น่าเปิดเอ็กซเรย์เลย
แล้ว จำไม่ได้เหรอว่าเราคือใครอ่ะ
อ๋อแต่กำลัง standby
เดี๋ยวร่วมงานก่อนดีกว่าครับตอนนี้มีแต่คนถามผมอย่างนี้ทุกคนเลยนะ
ผม
แต่
ผมงงนะ
ตรงนี้ก็ได้นะ
เยี่ยมเลย
ได้เพลงใครเอ่ย
อยากเรียกให้มารวมกันอ่ะ
อ๋อได้
พอดีไปเจอจดหมายมา
อ๋อ
อนุญาตขั้นเรื่องนี้แป๊บหนึ่งนะคะคุณแสนดาก็จำได้ไหมที่เราคุยกันเรื่องน้องเวทน่ะ
อ๋อได้ค่ะ
นี่อาจจะเป็นแบบ คือจานจุงไปเจอจดหมายมา
ไม่จริงๆก็ไม่เชิงเจอหรอกคือ เขาฝากไว้ให้ก่อนที่เขาจะ คือไม่เขาเหมือนเขารู้สึกอะไรได้บางอย่างช่วงนั้นก็เจอกันตอนดึกนั่นแหละคือเหมือนเขาแอบมา แบบ
เอาเข้าไป
แอบมาตรวจตา จะดูพร้อมกันเลยไหม
จะจูเปิดเลยก็ได้
กุญแจบ้านนี้เลยขอมอบกุญแจนะ
ปิดไฟได้เลยนะ
ทรัพย์สินอุปกรณ์ที่อยู่ค้างทั้งหมดมอบให้เป็นยามขาดแคลนของชาวเรือปลา
เปิดโปรเจคเตอร์คุณซัมเมอร์ไหม
สวัสดีครับผมเวดวิลสันเองครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้แล้ว ก็แสดงว่าผมน้องเวส คงจากพวกคุณไปแล้วน่ะ ก็แปลกๆตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ต้องมานั่งอัดคลิปเพราะเหมือนรู้ว่าตัวเองจะต้องจากไปน่ะ แต่มันก็ดีเหมือนกันครับ เพราะถ้าจากไปแล้วผมอาจ จะไม่ได้มานั่งพูดแบบนี้อีกก็ได้ อันดับแรกเลยน้องเวสขอขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตน้องเวสนะครับ ทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้น มันเป็นบทเรียนให้น้องเวสเติบโตมาจนทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณชาวมิลเลอร์ปาร์คทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ดูแลและคอยช่วยเหลือกัน อาจจะมีบ้างที่เราไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน แต่น้องเวสก็ยังเชื่อมั่นในชุมชนมิลเลอร์ปาร์คของพวกเราเสมอมานะครับ น้องเวสจะเฝ้าดูและร่วมยินดีกับทุกๆเส้นทางของทุกคนในมิลเลอร์ปาร์คนะครับ ตาแฉครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ตาแฉจะเป็นยังไงบ้าง ยังอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ชาวเมืองมิลเลอร์ปาร์คอยู่หรือเปล่า ขอโทษถ้าเรื่องในอดีตของน้องเวสทำให้ตาแฉต้องเจ็บปวดนะครับ น้องเวสไม่รู้ว่าตะกั่วยังอยู่ในร่างของตาแฉอยู่หรือเปล่า แต่ก็ขอโทษกับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ตาแฉต้องห้ามเป็นไรนะ กลับมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของชาวเมืองเฟนด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ พี่ซัมเมอร์ อย่าเพิ่งโกรธน้องคนนี้เลยนะครับ ขอโทษที่อยู่ดูแลข้างๆต่อไปไม่ได้แล้ว ขอโทษที่ไม่ได้อยู่เล่นด้วย ไม่ได้อยู่แกล้งพี่แล้ว ต่อจากนี้พี่ต้องเดินหน้าต่อไปนะ ผมสัญญาว่าจะอยู่ดูแลพี่เสมอนะ ถึงตอนนี้น้องเวสจะไม่ได้อยู่ดูแลข้างๆแล้ว แต่น้องเวสจะคอยมองดูพี่อยู่เสมอนะ จากที่ใดที่หนึ่งนั่นแหละ ไม่ต้องห่วง น้องเวสไม่เคยหมดรักไปจากพี่ซัมเมอร์เลยนะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของน้องเวสนะ ขอบคุณจริงๆ รักพี่ซัมเมอร์นะ
ใช่ใช้แค่ถัง
ซัมเมอร์
ผม เป็นห่วงพี่ซัมเมอร์ตลอดนะ
แล้วถ้าน้องเวฟเป็นอะไรไปซัมเมอร์จะทำไงอ่ะ
ก็สัญญานี่ไง อยู่ด้วย ไม่ไปไหน ไม่หายไปไหนหรอก อยู่นี่แหละ
ถ้าเป็นอะไรไปโกรธจริงด้วยนะ
เออ
ห้ามหายไปนะ
สัญญาครับ จะดูแลพี่ซัมเมอร์ ไม่ให้พี่ซัมเมอร์เป็นไรครับ
รักนะ
จะไปไหน
ซัมจะไปหาเวท
ซัมเมอร์ใจเย็นก่อนนะซัมเมอร์
ใช่
ซัมเมอร์ต้องใจเย็นก่อนเข้าใจไหม ซัมเมอร์เจอเวสแล้วไม่ใช่หรอ
อืมใช่
ซัมเมอร์ต้องใจเย็นๆก่อน ซัมเมอร์แล้วซัมเมอร์รู้เหรอว่าเวสอยู่ไหน
ซัมเมอร์ว่าคนนั้นนะคือน้องเวส
ใช่แล้วเราจะไปหาที่ไหน
นั่นน่ะสิ
แล้วซัมเมอร์รู้เหรอว่าเวสอยู่ไหนอะ
ซัมเมอร์จะไปหาตรงที่เขาบอกว่าเขาจะกลับมา ตรงสะพานนั้นไงที่เราเจอที่เราเจอไง
สะพานที่
ลุง
ที่ถ่ายรูปคู่กันใช่ไหม
อืม
เออ
ได้
เคลื่อนแบบรถมาเร็ว
คนนั้นน่ะคนนั้นคือน้องเวสแน่นอนอ่ะซัมเมอร์ไม่เชื่อหรอกว่าน้องเวสเป็นไรอ่ะ
แป๊บนึงครับ อย่า ครับครับ ว่าไงครับ
เออ จำกันได้ไหมครับ จำได้ไหมอ่ะ
คุณที่ให้ข้าวให้น้ำผมหรือเปล่า
ใช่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 ที่งานแต่งเมื่อกี้อะค่ะ
จำได้สิทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ
อ่า เหมือนที่งานมันยุ่งๆนิดนึงก็เลยไม่ได้คุยอะไรมากอะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ โอ้ยยังไงผมก็จำได้อยู่แล้วน่ะ สวยๆแบบนี้มีคนเดียวน่ะ
ได้ยิน
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ได้ยินว่าชื่อน้องเวสใช่ไหมคะเอ้ยชื่อเวสใช่ไหมคะ เวส
ครับครับเวสครับ ใช่ครับแล้วแล้วคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อซัมเมอร์ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ มีอะไรหรือเปล่าครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีมันมีคนที่ซัมเมอร์เคยรู้จักชื่อเวสเหมือนกันน่ะ
อ๋อครับ
อ๋อก็เลยแบบ
คนชื่อเวสเยอะแยะไปน่ะ
ชอบมาตกปลาเหรอคะ
ก็ ไม่รู้จะทำอะไรครับแรงหมดแล้วน่ะ ก็เลย
ขยัน
มาตกปลานะ แล้วทำไมถึงมาแถวเนี้ย
เออมันเคยมีคนที่ซัมเมอร์รออยู่เขา มาอยู่แถวนี้ค่ะ ก็เลยมาเผื่อเจอน่ะ
แล้วเขาไม่มาด้วยเหรอครับ
เขาหายไปไหนไม่รู้แล้วค่ะ เออจะเป็นไรไหมถ้าเกิดซัมเมอร์ขอ contact ไว้อะค่ะ
contact
ก็คือเบอร์อะค่ะ
อ๋อผมไม่มีโทรศัพท์นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปซื้อไหมคะ
แปลกๆนะครับเนี่ย
หืม
พาไปซื้อเลยเหรอ
ไม่ก็แบบว่า
คุณวิ่งมาหาผมแล้วคุณก็มาขอเบอร์ผมแล้วคุณก็จะพาผมไปซื้อโทรศัพท์
ให้ซัมเมอร์เป็นเลขาของนายกอะค่ะก็คือจะคอยช่วยดูแลประชาชนใหม่อยู่ตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
โอ้เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็ ผมง่วงแล้วน่ะเดี๋ยวไปนอนก่อนได้ไหมแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันไหมล่ะ
แล้วจะได้เจอกันไหมอ่ะแบบว่าก็เป็นห่วงว่าแบบเพราะว่า เข็น
ขนาดวันนี้คุณยังตามหาผมเจอเลย จริงไหมล่ะ
แล้วเพิ่งมาอยู่เหรอคะ
ก็อยู่มานานแล้วครับ
อ่ะ
อยู่มานานแล้วครับ ใช่ครับ แต่เหมือนรู้สึกเหมือน เพิ่งกลับมาอยู่นะครับ อยู่มานานแต่รู้สึกเหมือนเพิ่งกลับมาอยู่นะครับ
เออ ถ้า ซัมเมอร์
แล้วคุณมายังไงน่ะ
มากับเพื่อนน่ะ ซัมเมอร์ขอซ้อมไปด้วยได้ไหมอ่ะ
อ๋อแล้วเพื่อนคุณอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซัมเมอร์ติดต่อเอง
ไม่ให้เพื่อนคุณออกมาดีกว่า ผมว่าแปลกๆน่ะ คนไหนน่ะเพื่อนคุณน่ะ
อ๋อแป๊บนึงนะ
ว่าไง
เขาบอกว่าอยากเห็นหน้า อาจารย์อ่ะ
ฮะเห็นหน้าผมไหมอ่ะ
นั่นแหละมาให้เขาเห็นหน้าเขาไม่สบายใจ นั่นน่ะเพื่อนเองเพื่อนซัมเมอร์นะคะ ชื่อจานจุง
ดีครับ
ไหนบอกมาคนเดียวไง
ซัมเมอร์ขอโทษนะ
ผมพาไปโรงพยาบาลก็ได้นะ
พาจารย์ไปโรงพยาบาล
สวัสดีครับอาหมอแช่
หวัดดีหวัดดี ซัมเมอร์ลูก
จุงนอนรักษาตัวอยู่ด้านใน
เป็นไงบ้างเรา
เขาไม่ใช่คนเดิมอ่ะเขาเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ
คิว
ครับ
เล่าที่เหมือนเล่าให้ฉันฟังเมื่อกี้ให้ซัมเมอร์ฟังไปเล่าข้างในไป
ผมอะไปคุยกับ คนที่ยืนอยู่ในงานใช่ไหม คือ ตอนแรกตั้งยินแล้วว่าแบบเหมือนพี่หลวงมากๆคือเมื่อก่อนอะ ผม เป็นเดอะลอร์ดพี่หลวงนี่แหละแกเป็นคนพาเข้าไป แล้วแบบแกไอตอนที่ผมเข้าแรกๆอะแกแต่งตัวอย่างนี้เลย ทรงผมอย่างนี้เลยหน้าตาอย่างนี้เลย ก็เลยเจอในงานวันนี้ก็แบบตั้งยินแล้วเลยเข้าไปคุยใช่ไหม แล้วแบบว่าก็ถามเขาว่าชื่ออะไร เขาบอกว่าเขาชื่อเวดวิลสันน่ะ แล้วก็บอกเขาว่า พี่จำผมได้ไหมเขาบอกว่าจำไม่ได้ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเขาจำไม่ได้ อย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะ มีอะไรหรือเปล่านะที่แบบจะต้องย้อนไปอะไรเงี้ย คือแบบ เขาจำผมไม่ได้ขนาดเนี้ย น่าจะเป็นช่วงก่อนที่แบบเขา รู้จักผมอีกอะอย่างนั้นอะ
บอกที่ใส่พี่ น้องเวทอะตอนอยู่รอด
เขาน้องเวทนิสัยแบบ อย่า ถ้าเกิดอยู่รอดเราไม่เรียกเขาว่าน้องเวทเราเรียกเขาว่าพี่หลวงเขานิสัยแบบ ดุมาก มีคนแบบมา ขายยาแถวบ้านเขาอะไรเงี้ย เขาให้คนอุ้มมาแล้วเขาแทงเองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มีการแบบขายอาวุธอะไรอย่างงี้ด้วย หลายอย่างนะครับแต่ถือว่า ชั่วร้ายอยู่ แต่เขารักพวกพ้องเขามากประมาณนี้
ไอ้นี่มันเหลี่ยมจะตายตอนที่เป็นหลวงนะ ยิ่งถ้าเป็นหลวงรุ่นเก่าตอนที่เป็นประธานนะ ไอ้นี่มันแสบจะตายนะ และที่สำคัญเลยนะ ถ้าเป็นน้องเวท ที่มีความทรงจำของพวกเรานะ มันคงไม่ทำอย่างนี้ใช่ไหม แต่นี่คือหลวงเวท
แต่ว่า มันต้องมีอะไรพิเศษสิลุงไม่งั้นซัมเมอร์ก็คงไม่ คือ ปีเตอร์คิว ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ พี่หลวงเขาจะไม่ทำเหรอครับ
มัน ถามว่าเขาทำไหมเขาก็ทำนะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำก็คือคนนั้นต้องมีอะไรพิเศษกับเขามากๆ
ซัมเมอร์คงไม่ยุ่งแล้วอะซัมเมอร์ว่าคนนั้นมันไม่ใช่คนที่ซัมเมอร์รู้จักอะซัมเมอร์ขอโทษนะทุกคนไม่เป็นไรอะซัมเมอร์ขอไปพักดีกว่าว่ะซัมเมอร์ไม่ไหวว่ะ นี่ใช่คุณซัมเมอร์คนสวยหรือเปล่าครับพอดีโทรศัพท์มันเมมไว้ว่าชื่อซัมเมอร์ เขายังมีหน้ามาพิมพ์อย่างนี้กับซัมเมอร์ในขณะที่เขาแทงเพื่อนซัมเมอร์นะ
เขา
มัน คือซัมเมอร์บอกว่าคนนี้คือเพื่อนซัมเมอร์ แล้วเขาก็แทง จานจุงต่อหน้าซัมเมอร์แล้วเขาก็มาบอกว่าไหนบอกว่ามาคนเดียวแล้วเขายังจะมา พิมพ์บอกฝากขอโทษเพื่อนคุณนะครับอย่างเงี้ยเหรอ เขาแทงเพื่อนซัมเมอร์แล้วมาบอกว่าเป็นผมแค่ป้องกันตัวเองอะนะ ไม่ใช่คนที่ซัมเมอร์รู้จักแล้วซัมเมอร์ไม่ยุ่งแล้ว
ไม่ยุ่งไม่ได้ไม่ยุ่งไม่ได้คือ ผมต้องเอาเขาอะ ผมต้องเอาเขาอะผมจะล่า
ไม่ได้ยินที่เขาพูดเหรอ ว่าเขาน่ากลัวขนาดไหนอ่ะซัมเมอร์ไม่อยากอยู่ใกล้เขาด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่คือซัมเมอร์เข้าใกล้เขาได้ขนาดนั้นน่ะแสดงว่าเนี่ยเพราะว่าเหมียวโกะก็โดนขู่มาเว้ยมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรอก
ใช่ ผมว่า มันต้องเป็นซัมเมอร์ว่ะ ที่ คือมันแค่เราเจอเขาขับรถหนีอ่ะเราไม่มีทางที่จะเข้าใกล้เขาเลยแต่ซัมเมอร์ไปยืนกับเขาที่หัวสะพานได้พักหนึ่งเลยอ่ะ เข้าใจปะ
เข้าใกล้ให้มากพอแล้วก็
ใช่
แทงไปเลย
หน่อย
ใช่
อย่างน้อยอ่ะ ไม่ต้องลุกมาคุยกันก็ได้นอนคุยกันก็ได้มา
เดี๋ยวจะไปเค้นกันว่าเขาคือใครกันแน่ จุดประสงค์เขาคืออะไรทำไมถึงแอบอ้างชื่อนี้
มันหนักมากเลยวันนี้ทุกคน
เข้าใจเว้ย
เข้าใจ รู้แล้ว
ซัมเมอร์แค่อยากได้น้องเวทกลับมา
ทุกคนตอนนี้ก็อยากได้น้องเวทกลับมา
ใช่
นั่นแหละ
เอาเป็นว่าวันนี้พักผ่อนไว้
ใช่
ว่ากัน
เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อน เขาหนีไปไหนเขาหนีมือเราไม่พ้นหรอกว่ะ